ครับล่าสุดนะครับข่าวของพรรคเพื่อไทยครับบอกว่าออกมาขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ชัดเจนว่าประกาศขออยู่ต่ออีก2ปีทำให้ประชาชนตัดสินใจง่ายขึ้นครับว่าจะเลือกใครจะเอาทัพเก่าหรือจะเอาคนใหม่มาพัฒนาประเทศนะครับก็จากที่เมื่อวานนี้ที่ท่านนายกได้ให้สัมภาษณ์นะครับก็พูดเปรยๆว่าก็อยู่อีก2ปีหลังจาก2ปีก็มีคนใหม่ที่มีความสามารถที่ทำงานแทนกันได้จะมาทำแทนนะฮะหลายฝ่ายก็ฟันธงเรียบร้อยแล้วนะครับว่าท่านนายกเนี่ยลุยเต็มสูบนะครับก็เพื่อไทยเขาก็ออกมาให้ความเห็นนะฮะโดยคุณสุทินคลังแสงครับสสมหาสารคามแล้วก็นะเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับประกาศว่าจะอยู่ต่ออีก2ปีจะเป็นการทำให้เพื่อไทยเนี่ยไม่ชนะการเลือกตั้งใช่หรือไม่นะครับท่านว่าบอกว่าท่านชัดเจนดีก็ต้องขอบคุณมากจะอยู่อีกกี่ปีก็บอกเลยประชาชนเนี่ยจะได้คิดได้ง่ายๆแต่ถ้าถามเราว่าจะชนะได้หรือไม่คิดว่าไม่มีใครจะชนะหรือแพ้แค่ใครจะอยู่ไม่กี่ปีอยู่ที่ประชาชนจะทนอยู่กับระบบเก่าๆได้หรือไม่ อีก2ปีชาวบ้านจะทนแบบเดิมได้อีกหรือไม่นี่เป็นจุดที่เราคิดนะครับถ้าเราเสนอแนวทางใหม่ว่าอีก 2-4 ปีข้างหน้าเนี่ยหากประชาชนสามารถก้าวออกจากแบบเดิมได้ผมว่าเขาคิดเป็นว่าเขาจะเลือกใครนะครับและหากให้คุณสุทินประเมินว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่อหรือไม่คุณสุทินก็บอกว่านะครับคิดว่าหากเขาสามารถสร้างความหวังใหม่ๆทำให้ประชาชนได้เห็นอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นได้เขาก็น่าจะบริสุทธิ์แต่วันนี้ผ่านมา8ปีพลเอกประยุทธ์ยังคิดเดิมๆคนนำทัพก็ยังเป็นคนเดิมคิดว่าก็น่าจะเป็นแบบเดิมและก็เชื่อว่าประชาชนก็จะไปในแนวทางใหม่มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ